สวัสดีค่ะ กรจาก Pordipor Yoga นะคะ วันนี้นะคะกรจะพาไปฝึกโยคะยามเช้า ก็จะเป็นโฟลว์สั้นๆนะคะ ที่จะช่วยปลุกร่างกายของเราเนี่ยให้ตื่นอย่างสดชื่นไปด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ เดี๋ยวให้เรานั่งลงมาในท่าทับส้นเท้าก่อนเนาะ ทับส้นเท้าแล้วก็หัวเข่าแยกออกนิดนึงนะคะ ให้ช่วงลำตัวมันลงไปได้สบายๆ ค่อยๆเดินมือไปข้างหน้านะคะ สะโพกติดเท้านะ ค่อยๆพับตัว ก้มลงมาเลย หายใจสบายๆ ลองเข้าจมูกออกปากเป่านะคะ สักครั้งสองครั้ง ผ่อนคลายใบหน้า คลายหัวไหล่ แผ่นหลัง สะโพก คลายร่างกายของเราทุกส่วน อยู่กับลมหายใจของเราตรงนี้ ลองค่อยๆ ปรับลมหายใจของเราให้ลึก แล้วก็ยาวขึ้น ค่อยๆรับรู้ถึงลมหายใจ ที่ส่งเข้าไปหาส่วนต่างๆของร่างกาย ให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของเรา ค่อยๆตื่นขึ้นมา พร้อมกับลมหายใจ ขอลมหายใจลึกยาว อีกสักหนึ่งครั้งนะคะ แล้วค่อยๆดันตัวนะ กลับขึ้นมาอยู่ในท่าคลานที่ด้านหน้านะคะ ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ หัวเข่าอยู่ใต้สะโพก เดี๋ยวเราจะไปดาวดาวกันนิดหนึ่ง จิกเท้าด้านหลัง หายใจเข้า ออกนะคะ ค่อยๆยกสะโพกขึ้นมา กดส้นเท้า ใครตึงมากส้นเท้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆงอเข่าซ้าย งอเข่าขวา สลับเหมือนเราเดินย่ำไปมานะคะ ไปช้าๆสบายๆตามลมหายใจของเราได้เลย ระหว่างที่เราขยับเท้านะคะ ก็หายใจไปด้วย เช้าๆอากาศดีๆแบบนี้นะคะ หายใจลึกๆยาวๆ เข้าไปให้เต็มปอดของเราเลย นำความสดชื่น นำออกซิเจนเข้าไปสู่ร่างกายภายใน ค่อยๆวางส้นเท้าลงนะคะ ทีนี้หายใจเข้านะ แอ่นมาทางด้านหน้านะคะ ทิ้งสะโพกลง ใครทำได้หัวเข่าลอยจากพื้น ขมแมวท้อง เปิดหน้าอก หน้ามองตรงนิดนึง เกร็งท้องไว้นะ ออกแล้วยก สะโพก กดส้นเท้า อีกสองครั้งนะคะ หายใจเข้า ขมแมวท้อง แอ่น ยืด เปิดหน้าอกขึ้นมา หน้ามองตรง ออก ยก สะโพก ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า แอ่น ยืด แล้วเราจะค้างไว้นิดนึงนะคะ ใครไม่ไหววางเข่าลงนะ ถ้าใครไหวเข่าลอยหายใจ สาม สูดลมหายใจเข้าไปให้เต็มปอดของเรา สอง หนึ่ง ขมแมวท้องนะคะ หายใจเข้า ยกสะโพก กดส้นเท้า ค้างไว้ตรงนี้นิดนึง หายใจลึกๆยาวๆนะคะ เวลาที่เราหายใจเนี่ย รู้สึกถึงการยืดกล้ามเนื้อช่วงแผ่นหลังของเรา เหมือนเราออกแรงดันกดปลายนิ้วมือทั้งสิบนิดนึง แล้วยืดลำตัวขึ้นไป อันนี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อด้านหลังลำตัวของเราทั้งหมดเลย พักทีนี้ค่อยๆวางหัวเข่าลงมานะคะ ไขว้เท้ากันแล้วนั่งลงมาเลย เดี๋ยวกวางขอหมุนให้ดูเนาะ ทุกคนนั่งอยู่ที่เดิมได้นะคะ อ่ะ ทีนี้นั่งขัดสมาธิสบายๆ จะหัวเข่า เอ่อ โทษที ส้นเท้าเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันก็ได้นะคะ ประสานนิ้วมือทั้งสิบเข้าหากัน หายใจเข้าผลักฝ่ามือ ยืดขึ้นมา แขนอยู่หลังหูถ้าได้ กลั้นลมหายใจ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง ออกปากเป่า ขออีกสองรอบนะคะ หายใจเข้าผลักฝ่ามือ กลั้น สาม สอง หนึ่ง ออกปากเป่า ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า กลั้น สาม สอง หนึ่ง ออก ปากเป่า โอเค ทีนี้นะคะ เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง หายใจเข้า กางแขนขึ้นมา ออกกวางเป็นกระจกให้นะ ไปทางด้านซ้ายของเรานะคะ ขยับมือเดินไปไกลๆได้เลย เอียงมา หายใจลึกๆ ถ้าใครที่ตึงมากมือที่อยู่ด้านบนเนี่ย แตะด้านหลังศีรษะได้นะคะ แต่ถ้าใครได้เนาะ ให้รู้สึกยืดที่สีข้าง เหวี่ยงแขน ข้ามไหล่สบายๆ หายใจลึกๆยาวๆ ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อสีข้างของเรา เข่า ขึ้น ดึงลำตัวกลับ ออกนะคะ เปลี่ยนข้าง ข้างนี้ตึงกว่าอีกข้างหนึ่ง หายใจลึกๆยาวๆ รับรู้ความเกร็งตึงของร่างกายนะคะ ค่อยๆผ่อนคลาย ลมหายใจ เข่า ขึ้น ออก ปากเป่า ทีนี้นะคะ มือซ้ายก่อนละกัน มือซ้ายไพล่ที่หลัง มือขวาจับที่ด้านบนของหู หายใจเข้า ออก เอียง เอียงไปทางด้านของมือขวานะคะ พัก เปลี่ยนข้าง มาอีกด้านหนึ่ง หายใจเข้า ออก เอียง พัก ขออีกรอบหนึ่งนะคะ มาเลย หายใจเข้า ออก เอียง พัก รอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้า ออก เอียง พัก โอเค เช้าเช้าเนาะ ขยับไหล่นิดนึง จะรู้สึกตึงมาก เพราะว่าเรานอนนาน <laughs> โอเคนะคะ อ่ะ นั่งลงมาในท่าขัดสมาธิเหมือนเดิมนี่แหละ มือแตะแถวๆนี้ เดี๋ยวเราหมุนหัวไหล่ เปิดหน้าอกไปทางด้านหลังก่อน ห้ารอบนะคะ ไป หนึ่ง เปิดหน้าอกขึ้นมา หมุนไหล่กว้างๆ สอง มือแตะแถวต้นขา สาม สี่ ห้า ทีนี้กลับนะคะ เขม่าท้องโก่งหลังโก่งสะบักแบบนี้นะคะ ห้ารอบไป ห้า หดหน้าอกเข้าไป สี่ เขม่าท้อง สาม สอง หนึ่ง พัก สบายสบาย ทีนี้เหยียดขาสองข้างนะคะ ไปทางด้านหน้าเท้าแยก เท่ากับกว้างนิดหนึ่ง เท่ากับช่วงสะโพกนะคะ หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้นมา ออกปากเป่า จับถึงแค่ไหนแค่นั้นนะคะ จะโยกซ้ายขวาเบาๆก็ได้ จะวางหน้าแข้ง วางข้อเท้า ได้หมดเลยนะคะ สบายๆ อยู่กับลมหายใจ แล้วก็ร่างกายของเรานิดหนึ่ง รับรู้นะคะ ความเกร็งตึง อาจจะเป็นที่หลังส่วนล่าง อาจจะเป็นที่ช่วงแผ่นหลังทั้งหมด หรือบางคนอาจจะตึงแถวแถวกล้ามเนื้อขาด้านหลัง หายใจ ส่งลมหายใจไปคลาย ส่วนที่เรารู้สึกว่าเกร็งตึง ให้กล้ามเนื้อส่วนนั้น อ่ะ ส่วนนั้นของเรานะคะ ค่อยๆคลาย หายใจเข้ายกแขนกลับ ออกปากเป่า วาดแขนลง ทีนี้นะคะ ขาซ้ายอยู่ที่ด้านหน้าเหยียดให้ตรงเลย เท้าขวาวางขึ้นมาบนหัวเข่าซ้ายเนาะ ทีนี้มือที่อยู่ด้านหลังอ่ะ กางกว้างนิดหนึ่งนะคะ ปลายนิ้วชี้ออกนะ สี่สิบห้า องศา กางกว้างนิดหนึ่ง สบายๆ หายใจเข้า เชิดอกเปิด ออกนะคะ บิด เนี่ยต้องขยับมือนิดหนึ่ง บิดไปทางด้านซ้าย หันหน้าไปทางด้านขวา ขยับมือให้พอดีกับการบิดของเราได้เลยนะคะ หายใจลึกๆยาวๆ เป็นท่าบิดเอวที่ลึกนิดนึงนะคะ เหมาะกับยามเช้าที่ตัวตึงๆ เดี๋ยวเราจะไปสองรอบเนาะ ค่อยๆไป เอาแค่ตึงพอประมาณนะคะ พัก ทีนี้เปลี่ยนข้างนะ ขวาเหยียด ซ้ายวางขึ้นมา มือวางให้สบาย หายใจเข้า ออกนะคะ เอียงเนี่ย ก่อนก็ต้องขยับมือนิดนึงเหมือนกัน ฮึบฮึบ โอเค ปิดหันหน้ามองด้านซ้าย ผาคลายออกมานะคะ โอ้สะบัดคลายนิดนึงก่อน ทีนี้ชันขาสองข้างขึ้นมานะคะ มือปลายนิ้วมือชี้ทางด้านหน้าห้องได้ เท้าแยกห่างเท่ากับช่วงสะโพกหมุนหัวไหล่ เปิดหน้าอกหายใจเข้าส่งหน้าอกขึ้นมา ออกนะคะ ค่อยๆยกสะโพกขึ้น มีปัญหาคอกดคางชิดอกไว้ได้เลย ใครได้อาจจะลองทิ้งศีรษะไป ตามองที่ปลายจมูกนะคะ ไม่หลับตา ไม่อ้าปาก ผาค่อยๆลดสะโพกลง โอเค ทีนี้ขอบิดอีกรอบหนึ่ง เหยียดซ้ายมา ขวาวางนะคะ หายใจเข้ายืดเชิดอกออกนะคะ ขยับเดินมือนิดนึง บิดไปด้านซ้าย หันหน้าไปด้านขวา ผา โอ้เปลี่ยนข้างนะคะ มาเลย ตึงมากก็ไปน้อยๆนะคะ เอาเท่าที่ได้ หายใจเข้ายืดเชิดอกออกนะคะ บิดไปทางด้านขวา ตึงแค่ไหนแค่นั้น เปิดหน้าอกขึ้นมาหันมองทางด้านซ้ายของเรา ผา โอเค สะบัดคลายก่อนนิดนึง ทีนี้เราจะมาแอนกันนะคะ ให้มั่นใจว่าเท้าอยู่ในเสื่อเนาะ มือวางที่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกเท้าไว้แบบนี้เนาะ ถ้าใครได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะยกขึ้นไปตรงๆ แต่ถ้าไม่ไหวชันขาแบบเมื่อกี้นะคะ หมุนหัวไหล่เปิดหน้าอก หายใจเข้ายืดทรงอกขึ้นมา ออกยกสะโพก ผาลดสะโพกลง โอเค รอบสุดท้ายหายใจเข้ายกแขน ออกพับตัวก้มลงไป ยกซ้ายขวาเบาๆได้เลยนะคะ ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายลำคอ คลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของเรา เข้า ขึ้น ออก ปากเป่า ทีนี้นั่งขัดสมาธิขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรายืดคอกันอีกนิดหนึ่ง ประสานมือที่ด้านหลัง หายใจเข้า ออกขมแมว อ่ะ ไม่ใช่ขมแมว ออกค่อยๆกดคาง ชิดหน้าอกลงมา โยกซ้าย โยกขวาเบาๆได้ เมื่อกี้เราเอียงเนาะ รอบนี้เราก้ม แล้วก็แหงนนิดนึงนะคะ จะได้ครบ หายใจลึกๆยาวๆ พา มือวางใต้คาง หายใจเข้า ออกเชยขึ้น พักรอบสุดท้ายนะคะ ประสานด้านหลัง หายใจเข้า ออกกดคาง หลังตรงเสมอนะคะ กดคางชิดไหปลาร้า จะโยกเบาๆ หรือจะค้างในจุดที่เราตึงก็ได้ พัก สุดท้ายนะคะ มือวางใต้คาง หายใจเข้า ออกเชยขึ้น พัก ลดลง โอเค ขยับคลาย ขอหมุนนิดนึงนะคะ นั่งลงมาในท่าขัดสมาธิเลย เดี๋ยวเรามาปรับสมาธิด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ได้ยืดกล้ามเนื้อทั้งตัวและ ค่อยๆหลับตานะคะ จะหงายฝ่ามือบนหน้าตักก็ได้ ค่อยๆหลับตาลง หลับตาแล้วนะคะ รับรู้ถึงร่างกายของเรา รับรู้ถึงลมหายใจ เข้าลึกออกยาว รับรู้ถึงความสบายที่เกิดขึ้นนะคะ ภายหลังการฝึก ลมหายใจที่เบาสบายขึ้น ร่างกายที่เบาสบาย ให้เราอยู่กับลมหายใจ อยู่กับร่างกายของเราที่ตรงนี้สักครู่หนึ่ง หายใจเข้าจมูก ออกปากเป่า เข้าจมูก ออกปากเป่า ก่อนที่เราจะลืมตาขึ้นมานะคะ ทีนี้นะให้เราส่งกำลังใจนะคะให้กับตัวเราเองเนาะวันนี้ที่เราได้มาสร้างพลังงานดีๆด้วยกันตั้งแต่เช้านะคะ ให้เรายิ้มหวานๆให้กับตัวเรานะคะ ให้หวานที่สุดที่เราจะทำได้ให้อิ่มไปถึงหัวใจเลย ยิ้มหวานๆเลยให้กับตัวเราเองโอเค พร้อมแล้วค่อยๆลืมตากลับขึ้นมานะคะ วันนี้ก็ได้รู้สึกสดชื่นไปด้วยกันแล้วนะคะ ก็ขอให้พลังงานดีๆเนี่ยอยู่กับเราไปทั้งวัน ให้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนเลยนะคะ เราเจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ขอบคุณที่มาฝึกด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครที่สนใจอยากมาฝึกโยคะกับกวาง ตอนนี้กวางมีคอร์สออนไลน์สองคอร์สนะคะ จะเป็นคอร์สสำหรับทั้งมือใหม่ แล้วก็สำหรับคนที่เคยฝึกมาก่อนแล้ว เดี๋ยวกวางทิ้งรายละเอียดไว้ให้ในลิงก์ด้านล่าง แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ